คุณพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของ Toyota Corolla Cross หรือยัง ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาเว็บไซต์ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับ เอฟ เอ ดับเบิลยู Toyota ซึ่งได้เปิดตัว Toyota Corolla Cross รุ่นใหม่ Minor Change ในตลาดจีน ซึ่งเป็น SUV ขนาด Compact ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ทั้งด้านออกแบบ และเทคโนโลยีมาพร้อมกับ หก รุ่นย่อยแบ่งเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร และรุ่น Hybrid สองจุดศูนย์ ลิตร ด้วยราคาที่เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แปดศูนย์ศูนย์ หนึ่งห้าเก้า แปดร้อย หยวน และช่วงราคาพิเศษ อยู่ที่ เก้าสิบหก แปดศูนย์ศูนย์ หนึ่งสองเก้า แปดร้อย หยวน หรือประมาณ สี่สิบสี่ สองพันห้าแสนเก้าหมื่นสามพัน บาท โปรโมชั่นพิเศษ ยี่สิบแปด ตุลาคม สามสิบเอ็ด ธันวาคม ลดเพิ่ม สามหมื่น หยวน แต่คุณรู้หรือไม่ว่าราคาที่ดูดีใจนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ในที่สุด ดังนั้นถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV ขนาดกลางที่ครบครันทันสมัย และประหยัดอย่าพลาดโอกาสนี้ ออกแบบภายนอกที่ทันสมัย จุดเด่นของรุ่นใหม่นี้อยู่ที่การออกแบบด้านหน้าที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ทั้งหมด กระจังหน้า และกันชนถูกออกแบบใหม่ ให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น ด้วยส่วนบนของกันชนที่เป็นชิ้นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมช่องตาข่ายตกแต่งลายใหม่ ทำให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ตรงกลางของกันชนตกแต่งด้วยแผ่นกันกระแทกสีดำ และด้านล่างสุดเพิ่มสเกิร์ตสีเดียวกับตัวถังเพื่อความต่อเนื่องของดีไซน์ชุดไฟ หน้ายังคงทรงเดิมจากรุ่นก่อนแต่รุ่นท็อปจะมีไฟ daylight แบบเส้นต่อเนื่อง light bar เพิ่มความหรูหรา ภายในห้องโดยสารที่ปรับปรุงใหม่ ภายในคือจุดเปลี่ยนใหญ่ที่สุดของรุ่น Minor Change นี้แผงคอนโซลออกแบบใหม่เรียบง่าย แต่มีมิติรุ่นล่างมาพร้อมหน้าจอเรือนไมดิจิทัล เจ็ด นิ้ว และจอกลาง สิบจุดสองห้า นิ้วรุ่นกลาง และรุ่นสูงอัปเกรด เป็นหน้าจอเรือนไม้ แปดจุดแปด นิ้ว และจอกลางขนาดใหญ่ สิบสองจุดเก้า นิ้วใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดหนึ่งห้าห้า พี ตัวแรงแบบเดียวกับรถระดับพรีเมียมรองรับระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในรถ Car Connect อัปเดต โอ ที เอ ควบคุมผ่านแอปมือถือ และสั่งงานเสียงแบบ สอง โซนแยกอิสระ ระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ทุกรุ่นจะมาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ที เอส เอส สามจุดศูนย์ เป็นมาตรฐานประกอบด้วยระบบเบรกอัตโนมัติ พี ซี เอส เตือนการชนด้านหน้า เตือนการออกนอกเลน ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Full Speed Adaptive Cruise Control ช่วยควบคุมให้อยู่ในเลน แอล ที เอ แอล ซี เอ และระบบรักษาตำแหน่งกลางเลน คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่ารถ SUV ขนาดกลางที่มีเทคโนโลยีทันสมัย และระบบความปลอดภัยครบครันนี้จะเปลี่ยนแปลงตลาดรถยนต์ในประเทศไทยอย่างไร ชวนให้คุณแสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย